ตัด ฟืนไปจุดเตาพี่น้องเลย เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์พี่น้อง อ่าคน พี่น้อง เครื่องเสถียรนะพี่น้องเด้อบอกค่อยบอกค่อยจุกจิกนะพี่น้องระวังหนาม เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์พี่น้องเลย เห็นบ่ล่ะ มันห่าวใช่เลยพี่น้องเลย เอาไปจุดเตาพี่น้องเลยจุดเตาเผาถ่าน ปาดเรียบร้อยพี่น้องเลย จะมี เอส หนึ่งแปดศูนย์พี่น้องบาโซ สิบสองนิ้วเด้อพี่น้องเด้อ บาสั้น ใบมีดสิบสองนิ้ว ฮ่า
เอาบ่เงากันนะ
เอา ใต้โคนก็เอาได้พี่น้องเลยยกได้บ่โบ จุได้ดอก มันไม่แห้งนะ อะไร
ไง
ไงครับเป็นหยังมันหนักนานเบิด
ตัวนี้แหละ
เรียบร้อยพี่น้องเลยตัดฟืนพี่น้องเอาฟืนไปจุดเตาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไม้แห้งหรือไม้เขาเจ้าตัดไว้โดนนะพี่น้องสี่ห้าเดือนนะ เอาจิตตัดเป็นท่อนๆเอาใส่รถอีแต๊กไปจุดเตาได้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมอ่าเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามและกดมักกระดิ่งพี่น้องเลยเพื่อมี มีคลิปใหม่ๆอัปโหลดเพื่อจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเลยนี่ ว่าคนปาดเพิ่งกำลังเอาเอา เลื่อยไปเก็บอยู่รถอีแต๊กพี่น้อง อีแตกเอา รถอีแตกคันนี้ เศร้าปีเลยพี่น้องเอ้ยหรือยี่สิบปีเนาะพี่น้องเนาะหั่นน่ะเพิ่นกำลังกิถอยรถอีแตกมาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องถอยรถอีแตกมาเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเมียนเงินพี่น้อง เพิ่นถอยรถอีแตกเอาบัดเฮาสิเบิ่งเพิ่นแบกเด้อพี่น้องเด้อ
ข้างหน้าเทพเลย
นี่น่ะเพิ่นกำลังเอาขึ้นพี่น้องเห็นบ่ อันนี้บ่แม่นเอาไปบ่แม่นเอาไปเผาถ่านเด้อพี่น้องเอาไปจุดเตาได้อพี่น้องเด้อ เอาไปเอาไปดังเอาง่ายๆก็เอาไปดังไฟนะพี่น้องเอาไปดังไฟแบบ จุดเตาหะนะให้เตาติด เพิ่นกำลังแบกขึ้นพี่น้องเห็นบ่ ท่อนใหญ่ยังเหลือท่อนสองท่อนนี่เอาไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเที่ยวหน้าอยากเที่ยวไปว่าซั่นมันใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าเห็นพี่น้อง เพิ่นบาทเพิ่นกำลัง ฟืนไฟ พี่น้องคลิปนี้เฮาสิจบกันซำนี้เด้อพี่น้องเด้อไปละโชคดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเออคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ย เออคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อไปละบัด บ๊ายบาย